สวัสดีครับผม วันนี้จะมา ปลูกกล้วยอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้วย หอมทองครับผม อันนี้เป็นหอมทองปทุมนะครับ เราก็เพิ่งขุดมาใหม่ๆเลยครับ แล้วก็จะมาปลูกเลย คราวนี้จะมีเทคนิคเรื่องการ ที่จะให้เขา ออกเครือไปทางไหนนะครับผม อันนี้เราขุดมาจากต้นแม่เขาใช่ไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยเขาออกมาจากต้นแม่ใช่ไหมครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่เราต้องการ ว่าจะให้เขาออกเครือเขาจะออกเครือตรงนี้ฝั่งนี้ตรงข้ามกับแม่เขา เราก็อยากให้เขาออกไปทางทิศไหนครับเราก็หันเนี่ยไปทางทิศนั้น หันอันนี้ฮะ ที่มันตรงข้ามกับไอ้นี่นะรอยที่เราตัดออกมาเนี่ยนะครับนั่นแหละไปทางทิศนั้น อย่างนี้ผมจะหันไปทางนี้นะครับ ผมก็เอาลงอย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวเขาจะออกปีไปทางนู้นนะครับ เสร็จแล้วก็ กบเลยครับ เอารากออกด้วยเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกลัว ก็ขุดหลุมลึกพอประมาณนะครับผม ไม่ต้องลึกมากนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม แล้วก็เหยียบดินบริเวณโคนเนี่ย ให้แน่นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแน่นๆเลย แล้วก็ซัก เดือนหนึ่งค่อยใส่ปุ๋ยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะตัด ตรงนี้ก็ได้เขาแตกใหม่ก็ได้นะครับ ตัดเฉียงเนี่ยเลยครับเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ ไม่เป็นไรนะครับหรือเราจะเอาไว้ ใบไว้สัก2ใบก็ได้ครับ แล้วก็ตัด ทางล่างๆออกเพื่อ ที่จะให้เขา ลดการคายน้ำนะครับผม ทำไมจอดับ ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะให้เขาลดการคายน้ำนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากปลูกกล้วยครับสักเดือนหนึ่งถ้าสมมติเราตัดตรงนี้นะครับเดือนหนึ่งเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ถ้าเราปลูกเป็นแถว เป็นไร่เลยเงี้ยครับเราก็ตัดใหม่ทั้งหมดเลยพร้อมกันเลย เดี๋ยวเขาก็จะออก ขึ้นมาแทงยอดขึ้นมาพร้อมกันหมดเราก็จะได้กล้วยที่แบบเสมอกันนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันก็จะออกเครือพร้อมกันนะครับผม ง่ายๆแค่นี้นะครับผมอันนี้เป็นหอมทองปทุมนะครับหอมทองปทุมก็อร่อยหอมทองเพชรบุรีก็อร่อยครับ แยกกันแทบไม่ออกเลย 2,000 นี้นะครับผมถ้าบำรุงดีๆก็จะได้8หวี9หวีเลยครับเครือหนึ่งใหญ่มากครับผมครับหาไม่ไหวเลยยิ่งปลูกใกล้โคกทุเรียนนะครับผมโอ้โหอย่างนี้เลยเพราะว่าเขาไปได้ปุ๋ยจากทุเรียนขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม